นี่ดอกไม้พี่น้องนะคะก็แถวแถวที่พักนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดอกอันกุหลาบพันปีอย่างงามเลยพี่น้อง ดอกสีชมพู โอ้ย ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานพี่น้อง ดอกสีชมพู ไอ้ตอกตูมันเป็นสีชมพูเข้มๆเนาะพี่น้องเนาะ งามคัก ตอนก้อนหน่อยๆแต่ว่าดอกเยอะๆนะคะ ยาวไปหน่อยนะไหม ต้นหน่อยๆเองเลยนี่ เสียงนกแวกแวก มันเห็นขนม มันเห็นขนมกับสเน็กมันสิมากิน อันนี้ดอกตูมเขาพี่น้อง ดอกตูมเขา ยังไม่ทันบาน ดอกตูมมันจะเข้มๆเนาะเนี่ย
มาละ
เออไอ้นกอันนี้มัน อันสีนี่คือจะจืดกว่าต้นนี่ สีนี่มันจะเป็นชมพูอ่อน ถ้ามันบานหลายสีมันก็จะอ่อน เฮ้ยพี่น้องงามค่ะ ถ้าปลูกเป็นแถวยาวๆจะงามค่ะพี่น้องกุหลาบพันปี กุหลาบพันปี นู่นๆๆต้นอัน แมกโนเลียพี่น้องตอนที่หนิงมาถ่ายเห็นไหมดอกมันร่วงมาแล้วมันแตกใบขึ้นมา นี่ยังมีดอกอยู่ มีดอกให้เห็นอยู่เด้นี่ดอก แมกโนเลียสีขาว ยอดอ่อนน่าจะกินได้เนาะคือยอดผักหวานเนาะพี่น้อง <laughs> เอออันนี้คือเข้มแท้นี่อันนี้เข้มคักพี่น้อง อันนี้เข้มแต่ต้นนั้นจืดจางมาก จืดจาง นี่เดี๋ยวแมงวัน แมงวันคือตัวอะไร คือเป็นสีโอ้แมงวันสี ออกม่วงๆดำๆ
ไม่ตัวนั้นอาจจะอยู่ตัว อาจจะใช่ตัวนั้น
แมงวันก็กิหากินน้ำหวานคือกันเลย เออ นึกว่าแต่ผึ้ง แมงวันแท้ๆ เออ แมงวันก็กินคือกันอู้เดี๋ยวมันเป็นพวงเป็นภูมิเลยเด้อพี่น้องนี่นะ ภูมิเดียวด้วยนี่ภูมิเดียว ไปยัง งามงาม เดี๋ยวจะไปสำรวจป่า อู้ดูก่อนนี่เด้อ ก็นี่ไอ้อย่างงาม ป่าช่วงนี้จะเป็นสีเขียวๆด้วยค่ะนะ เขียวอ่อนๆโอ้ พอไอ้ช่วงหน้าหนาวมันก็สีร่วงเนาะเนาะ มาหาสำรวจป่าอู้สะเดา เถาเมื่อว่าพี่น้องไม่ได้ออกมาดูจักที นี่สะเดา ผักสะเดาเนี่ยพี่น้องเห็นยอดมันบ่เลย อันนี้เริ่มแก่แล้วนี่ อันนี้อ่อนอยู่เด้นี่นี่ โอ้ยสะเดาพี่น้องสะเดา เก็บไปสักหน่อยก่อนนะพี่น้อง ยังไม่ค่อยชอบกินขมพี่น้อง เขาว่าเอาไปแกงขี้เหล็กมันจะแซ่บปะนะ นี่ ยอดมันเชิงขี้แก่แล้วเขาก็จะเรียกเอาแต่อัน อ่อนๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง ผักฟรี ผักฟรีนี่อันนี้ก็แม่น แม่นคือกัน ใครชอบกินสะเดาน่ะ แซ่บเลยพี่น้อง จะลองเอาไปลวกแล้วแกงคือขี้เหล็กเนาะ นี่อีก โอ้ยมีแต่งามๆค่ะ ฮักดังเปาะดังเปาะ เขาว่ามันเป็นยาระบายดีคือกันนะพี่น้อง บางคนก็เอาไปต้ม เอาไปลวกก่อนไหมพี่น้องลวกแล้วก็เอาไปตากแดดน่ะ แล้วก็ไปทำเป็นชากินไปเด้ อันน่ะ แก้ท้องผูกว่าสั้น ก็แล้วแต่คนจะดัดแปลงไปเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เอาไปลวกแล้วก็ไอ้ทำยาฆ่าแมลงนะคะ นี่เด้ ต้นนี้ยังงามทำยาฆ่าแมลงพะนะ มันก็จะทำได้อยู่ เนาะไล่แมลงไล่ผักไป บ้านเราก็ยังทำเนาะค่ะเนาะ นี่อ่อนคักพี่น้อง จะถามเพื่อนใครอยากกินสะเดาจะเก็บไปฝาก ยอดอ่อนๆสเน็กกับตอนแรกเดินมานำกระหนิงแหละ ทั้งว่าปวดขี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไปบ้าน <laughs> หนิงก็เลยเดิน มาเลาะก่อนนะคะนี่กับแม่ อยู่แน่เสียงมาละ เรียกมาแต่ไกลเลยนะ เรียกมาแต่ไกลพี่น้องพี่เราจะสุกมัน อยู่แน่ โอ้ยเสียงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ นี่ นี่โอ้ยพี่น้องอย่างอ่อน โอ้ยอย่างงามเลยโอ้ยนี่ เสียงเขามันมาแต่ไกล เด็กชายธนิกอันนี้ก็แม่นเลยพี่น้องแต่มันเริ่มยอดยาวแล้วยังไม่ชอบยอดยาวจะเอาแต่ยอดงามๆอ่อนๆแบบนี้ อยู่นี่อยู่นี่ ไปไหนมา <laughs> กินปุ๊บก็ขี่ปั๊บเลยแล้วเทวดาข่อยพี่น้องนี่ ยอดยาวเจ๋งงาม
เบานะ เดี๋ยวจะเป่าให้ดู
ๆยอดอ่อนๆ มาป่าแตกครับผมสเน็กมาป่าแตก หรือดอกไม้พี่น้องดอกระฆัง โอ้ยเดี๋ยวจะแหวกให้ดู มันเป็นคือระฆังนี่แหละ
ไม่หนึ่งเก็บอะไร
เก็บผักสะเดา
สะเดา
เขาว่ามันคือระฆังพี่น้องนี่เนี่ย บางพื้นที่มันก็จะเกิดเป็นป่าเป็นสวยๆเนาะค่ะเนาะ
กินได้ไหมนี่
ไม่ขมชิมดูดิลองชิมดู ชิมหน่อยๆไหนจะเนกชิมให้ดูก่อนพี่น้อง กัดนิดเดียว
แค่ก้านมันหรือใบมัน
กัดตรงใบมันกัน รสชาติเป็นยังไง ขมไหม นี่ยังกัดถูกใบมันยังน่ะ ขมไหมน่ะ <laughs> ไม่รู้รสนี่ชิมหน่อยพอ
ฝาดฝาด
นี่มันคือฝาดฝาดนี่ ดูยอดงามพี่น้องไอ้สเน็กชิมสเน็กก็ยังไม่เห็นรู้เรื่องรู้รสอะไร นี่บรรยากาศนี่บางคนก็พาหมามาเดิน
มันเริ่มขมแล้วนะมัน
มันก็เริ่มขมเลยมันเป็นสะเดา นี่ต้นหนึ่ง ช่วงนี้ ผักป่า แต่มันก็จะเริ่มจะแก่แล้วล่ะค่ะ ผักอะไรก่อนนี่
นะอันนี้ต้นเห็ดนี่
สวนป่าของเรา
ไอ้ต้นอะไรนะ
ต้นบา
ลิงแบบ
นี่ดอกอันนี้บางคนก็ไปตากแห้งไปทำชาพี่น้องเนี่ย แล้วแต่คน
เดี๋ยวจะ
นี่ไงพักติ้วนี่พักติ้ว
ผักติ้ว
มันจะออกเปรี้ยวๆสักหน่อยพี่น้อง
ใช่
นู่นก้อนงามนี่น้องนี่ นี่ก้อนนี่ โอ้ยงามคักพี่น้อง
เฮ้ย
พักติ้ว
นี่
ชิมดูดูเปรี้ยวไหม
เนี่ยอ๋อนี่
ชิมให้ผู้ชมดูหน่อย
กินตั้งนานแล้วแม่
มันก็ใช่ เปรี้ยวไหมน้อง
เขากลืนไม่ได้
มันเปรี้ยวๆวะ
ใช่มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
อันนี้ ซูบลัด
งามค่ะ อ๋อเขามีชื่อมันอยู่นี่
ใช่อันนี้ซูเซล
โอ้นี่ดิเต็มเลยน้องนี่
ใช่ไงเพื่อนเนี่ยก็ชอบกินนะ
โอ้เพื่อนฉันก็กินคือกันนี่
เพื่อนเนี่ยก็กินแต่ว่าเขาไม่กลืนกันเพราะว่ามันจะอาจเป็นพิษได้
ตายบาง นี่ เขาไม่กลืนแล้วเขาให้ทำยังไงล่ะ ถ้าไม่กลืนจะรู้รสนี่
แล้วก็เคี่ยวมันไง
<laughs> เอากินแต่น้ำมันไม่เอาเปลือกมันเข้าไปนี่อ๋อเขาเอากินแต่น้ำแต่คนไทยนี่เก็บไปจิ้มน้ำพริกเลยนี่ ยอดอ่อนๆ
ลองชิมดิ
มันเปรี้ยวๆจริงๆ อุ้ยนั่นต้นอะไรน้องนะไปดูด้วยนั่น มีน้ำไหมเนี่ย
ถ้ามีน้ำก็เราก็
นั่นน่ะอะไร ดอกไม้อะไรมันเป็นพวงๆอย่างนั้น เราจะมาสำรวจป่ากัน
เฮ้ยต้นเหมือนต้น
อุ้ย ต้นดอกไม้อะไรรู้ดอกพี่น้องงามงามเจนไม่ใช่กระเทียมดอก
กระเทียมมั้งไม่ใช่กระเทียม
ไม่ใช่กระเทียมจ้ะ
เดี๋ยวดูก่อน
นี่ อุ้ย คือระฆังเลยพี่น้องมันออกดอกตามก้านใบมันนี่ ขาวงามจริง งามดิ ดมมือดมเหม็นไหมน่ะ นี่นี่
เหม็น
พี่น้องงามงาม แปลว่ามีคนเอามาปลูกไว้หรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ว่ามันอาจจะเป็นของมันเอง
งามดีดิพี่น้อง